ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาวพิมพ์พาเพลินพาพี่พาน้องมาหาเมนูกินแลงกันเนาะพี่น้องเอ้ยคิดหยังบ่ออกเปิดถังสมบัติบักหำหน่อยออกมาพี่น้องเอ้ยปลาข่อนอนตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเลือดย้อยโยดโยดหลังจากนั้นเราก็จะมาคั่วเกล็ดเนาะพี่น้องเราจะมาคั่วปลาแล้วเราจะเป็นนึ่งสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆเฮ็ดแจ่วดีๆพี่น้องคิดอยากกินนึ่งปลาไหมพี่น้อง ถ้าน่ะก็จัดไปเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันพี่น้องวิธีเฮ็ดก็บ่บ่ยากบ่หยังเด้อพี่น้องง่ายๆ เฮ็ดกินแบบสบายๆแหมพี่น้อง แต่บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าจะแล่ออกมาเขาจะแล่จากเป็นตัวเขาจะแล่ออกมาเขาจะมานึ่งพี่น้องแผ่เอาเวลานึ่งมันจึงแซ่บมันจึงเข้าเนื้อเข้าหนังแหมพี่น้อง พี่น้องเอ้ยบ่มีอีหยังมาสู่พี่สู่น้องฟังดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เมนูก็สิมีประมาณนี้ล่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายพี่น้อง ผักมีสีส้มก็บ่หลายเนาะจ้า แม่ค้าก็จะบ่ได้ไปเก็บผักช่วงนี้เป็นยากๆหน้าเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เขาสิมีคลิปมีหยังลงให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีงานแห่นางสังกรานต์อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นางสงกรานต์จ้าเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันม่วนๆก็สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอ ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่นั่นเนาะพี่น้องเอ้ยอดสาเบิ่งค่อยไปในเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อบางมื้อมันก็มีคลิปดีแน่บ่ดีแน่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ลงทุนบ่ลงทุนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮาก็ลงเหือลงแฮงที่เฮาเฮ็ดแต่งแต่ละมื้อนี่แหละให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะจ้านึ่งปลานำกันตัวนี้แซ่บแซ่บแม่ไข่พร้อมเด้อพี่น้อง จากนั้นก็จะพาพี่พาน้องมาล้างถ้วยล้างชามปกติของเฮานั่นล่ะเป็นน้ำสไลด์ที่เราทำเองนั่นน่ะพี่น้องที่เฮาเฮ็ดเองกันมื้อเที่ยงหั้นนะกับลูกชาย หลังจากนั้นเราก็จะมาลองใส่เบิ่งพี่น้องเห็นบ่สไลด์น่ะฟองดีดีพี่น้องเฮาบ่ต้องไปซื้อให้เสียเงินเฮาซื้อแบบนี้มาเฮ็ดเอาก็ได้ ซื้อหัวเชื้อมาเราก็จะมาจัดแจงเฮ็ดเอาใช้ประหยัดพี่น้องได้ต้องว่ากุ้มสองเดือนบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้ะพี่น้องการล้างก็ล้างดีดีล้างสะอาดสะอ้านดีแท้เด้พี่น้อง เห็นบ่สะอาดสะอาดพี่น้องนี่แหละจ้า ตื่นมาชีวิตแม่ครัวพี่น้องเอ้ยนี่แหละบางคนถามว่าได้ผัวเป็นจั่งใดสำบายดีบ่นี่แหละจ้ะพี่น้องผลงานที่ได้จ้ะแต่ละมื้อ ยามเช้าเข้าครัวตอนเที่ยงเข้าครัวตอนแลงเข้าครัวพี่น้อง นี่แหละจากนั้นเราก็จะมาจัดถ้วยจัดจานอันใดมันเข้าเป็นตาเข้าชั้นได้ก็เอาเข้าตัวใดเอาเข้าบ่ได้ก็ห้อยต้นแล่นต้นแล่นขึ้นเทิงฟ้าพุ่นล่ะพี่น้อง เก็บถ้วยน้อยถ้วยแนวเข้าไปพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะคู่ข้างกะละมังหกคือหยังนี่พี่น้องเมียนก่อนเมียนก่อนทำความสะอาดไปนำพี่น้องเบิ่งไปนำแหน่เด้อ ทั้งเฮ็ดทั้งจ่มให้พี่ให้น้องเบิ่งล่ะพี่น้องมันก็โพดโพโพดพี่น้องให้กูดงพุ่นน่ะ ดงก็ยังบ่ปานนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้มันโพดโพโพดล่ะพี่น้องถ้วยว่วงก็โพดถ้วยโพดว่วงหลายกระดกกระเดียพี่น้องแต่ว่าเราต้องทำความสะอาดเด้บ่ทำบ่ได้หนูมันสิมาขี้มาเหี่ยวใส่เด้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากออกจากหม้องนั้นเขาก็ได้หัวแครอทมาแล้วพี่น้องหนึ่งหัวคิดยังไม่ออกว่าซะดอกจักสินึ่งใส่หยัง พอหัวแครอทมาแล้วพี่น้องมามาพี่น้องเอ้ยนี่แครอทกับผักกวางตุ้งที่ซื้อนำยายเรามาเลาะขายบ้านนี่พี่น้อง แล้วก็มาหั่นหั่นหั่นนึ่งใส่แครอทนะพี่น้องเอ้ยวิตามิน ซี บี อี เอ็น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยกินแล้วมันแข็งแรงว่าซั่นคนว่า ข้อยก็เลยขาดบ่ได้ก็ต้องซื้อแครอทมาใส่ตู้เย็นไว้ เขาก็เลยซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้เอาไว้กินเนาะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่อุ้ยผักก็เป็นตาแซ่บแครอทก็เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันแม่ค้าอารมณ์ดีเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดไปแน่ยิ้มไปแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เวลาข่อยยิ้มข่อยเป็นตาฮักพี่น้องมาเบิ่งทางหลังทำข่อยเฮ้ยพี่น้องฮกคือหยังนี่พี่น้องมาเฮามาสำละจัดการพับสอบพับหยังเก็บไว้พี่น้องเอ้ยมันหกดีหลายมาหลังจากนั้นค่อยจะมาแกะสอบข้าวพี่น้องเตรียมดำสอบข้าวสู่พี่สู่น้องเบิ่งสอบนี่สีมาใหม่ๆหมาดๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแม่บ้านนี้ไม่มีผู้ชายหรือเปล่าวะซะดอกยอแค่ยอยกผู้เดียวเลยนะพี่น้องเอ้ยนี่แหละผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงคือเฮาคือกันคะแนนความเฮาขยันพี่น้องเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดก็ได้เฮ็ดผู้เดียวนะพี่น้องมันบ่ได้เป็นมันบ่ใช่ปัญหาเลยพี่น้องเอ้ยหลังจากออกจากนั้นก็จะพาพี่พาน้องนึ่งข้าวนึ่งข้าวแล้วปลานึ่งเฮาก็สุกพี่น้องมาคีบคีบเตรียมเสิร์ฟใส่จานออกมาหาเลยให้ผู้เฒ่าสองเฒ่านี่กินเลยพี่น้องมาเรียบร้อยอู้พี่น้องนึ่งผักก็หอมห่วยห่วยพี่น้องปลาคือกันพี่น้องมันหาก็ตายพี่น้องมันก็โอเคอยู่มันก็ยังบ่ถึงขั้นว่าเน่าคอขาดได้บัดนี้ว้ายตายได้แต่หัวโตยังบ่ขึ้นมาพี่น้องเละเลยมื้อนี้ <laughs> คีบแบบเละๆเด้อพี่น้องเด้อตายแล้วมานี่มามาใส่ข้าวนำกันพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเอาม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 านี่ล่ะมีคนฮ้องถามข่อยอยู่ในครัวว่าซั่นมามามาขายผลไม้ดองให้แหน่ข่อยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยก่อนค่อยใส่ข้าวก่อนพี่น้องข่อยก็จะมาใส่ข้าวแล้วก็ทำคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะเออเวียกเวียกข่อยก็แต่ละมื้อก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยสาวพิมพาเพลินคนไกลบ้านนี่พี่น้องเอ้ยสาวลาวคนไกลบ้านคนท่าแขกแขวงคำม่วนพี่น้องเอ้ยผู้ใดไกลไปเซอร์นั่นแถวบ้านหน้าเมืองนะพี่น้องเอ้ยอย่าลืมแท้ๆเด้อพี่น้องเอ้ยไปซื้อปลาน้ำน้องข่อยนะปลาขาวตัวใหญ่ๆนะพี่น้องเอ้ยบางมื้อก็ได้ปลามักบานตัวใหญ่ๆพี่น้องฮ้านสาวดาวแม่ลูกอ่อนน่ะนะพี่น้องไปถามซื้อน้ำนางแน่อีตนซาดหลังจากออกจากหันพี่น้องก็คือผัวก็คิดอยากกินตำหอยดองพี่น้องฮ้านเฮามีเฮาตำหอยดองบ่ได้พี่น้องมาก็จะมาตำสู่พี่สู่น้องเบิ่งยวกยวกเห็นบ่ข้าวเดียวเท่านั้นพี่น้องเอาข้าวปุ้นโลลงนำเพราะว่าผัวเขาอยากกินแบบตำซั่วแหมได้เลยขอจัดให้ตำซั่วหอยดองพี่น้องเอ้ยคันโคกนี่ขายอยู่ประมาณเจ็ดสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อกินจะว่าไฟเซ่พี่น้องเอ้ยนี่นะตักใส่อุ้ยหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยกลิ่นหอมปลาแดกพี่น้องเอ้ยถูกใจคือหยังนี่ก็แม่ค้านี่ล่ะจ้ะชีวิตประจำวันค่ำมาก็ต้องอีโคกเห็น